เจอรองเท้าน้องแล้วค่ะ
อืม ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง ขึ้นไปหาครับ
สาธุสาธุก็เป็นรองเท้า
รองเท้าเป็นรองเท้าของน้องนะครับรองเท้าเป็นของน้อง ก็ คนที่ไปเจอก็คือ
ตากับยาย
ตากับยายครับตากับยายสองคนไป เก็บผักหวานนะครับไปเก็บผักหวาน เก็บผักหวานเจอแล้วก็เห็นรองเท้านะครับ
มันไหล
สามสี่วันมานี่ก็ เราคำหานะครับไม่เจอคือไม่มีเบาะแสไม่มีอะไรนะครับวันนี้
ได้ยินเสียง
อ่าก็ ชาวบ้านนะครับก็ได้ยินเสียงเฮแล้วก็รู้สึกดีใจมีกำลังใจขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นรองเท้าน้องแล้วนะครับ เห็นรองเท้าน้องแล้ว ก็เอาภาพให้ดูนะครับเอาภาพให้ดูแล้วก็ ยืนยันว่าเป็นของน้องจริงๆนะครับแล้วก็มี อยู่บนภูเขานะครับตอนนี้ เจออยู่บนภูเขานะครับเจออยู่บนภูเขา เจอรองเท้านะครับตอนนี้ยังไม่เห็นเด็กตอนนี้คือเจอรองเท้าอยู่
เห็นรองเท้าตัวจริงแต่เราก็ดีใจ
ครับ ใครที่ เอ่อ ตอนนี้ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านเจ้าที่ทุกภาคส่วนก็ พยายาม รีบขึ้นไปนะครับตรงจุดนั้นนะครับ เป็นของแม่อันนี้เป็นแม่ของแม่ของน้องชมพู่นะครับแล้วก็ แล้วก็พ่อของน้องชมพู่นะครับ
พ่อแม่ก็ใจชื้น
ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกกำลังใจที่ให้แล้วก็ภาวนาช่วยนะครับขอบคุณ ขอบคุณ ท่านที่ โทรเข้ามาให้เบาะแสนะครับ แล้วก็พยายาม
ไม่อายนี่ไม่ทัน
ครับ อยู่ที่บ้านนี้นะครับในเขตนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับชาวบ้านก็พยายามให้กำลังใจช่วยกันนะครับ ครับ
มาแล้วเราตายแล้วคือเขา เขาน้อง
นี่
มีได้ตังค์อยู่ที่เดิม
ตอนนี้กำลังใจนะครับ กำลังใจมาเพราะว่า มีกำลังใจครับ อย่างน้อยๆเราก็ เห็นรองเท้านะครับ สามวันที่ผ่านมานี่ยังไม่รู้ว่า คือ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปตามที่ไหนเพราะว่ามันไม่มีเบาะแสนะครับมันไม่มีเบาะแส
มีไม่โกรธอะไร
อืม
เลือดหวาน อยู่มาไม่ต่อ
เราเจอเราเจอข่าวนะครับได้รับข่าว
เนี่ยก็
ได้รับข่าวมาก็คือ มี อ่า สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ได้ติดต่อมาเป็นบอก
ว่าพบรองเท้าเด็ก
อ่าติดต่อมาหาพ่อเติ้ลเนาะอ่าพ่อเติ้ลที่ไปเก็บอ่าพ่อเติ้ลอยู่บ้านนี้นะครับ
บ้านเดียวกัน
คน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 บ้านบ้านเดียวกันครับพ่อเติ้ลอยู่บ้านบ้านหนึ่งก็
บ้านบึงสา
พ่อต้นอยู่บ้านบึงสานะครับก็โทรมาแล้วก็ รีบมาแจ้งเบาะแสจากนั้นก็พา ตากับยายนะครับ อายุประมาณสามสิบสี่สิบเนี่ยประมาณสี่สิบ
ห้า
ฮะ
ห้า
ประมาณประมาณห้าสิบประมาณ
ห้าสิบขึ้น
ประมาณห้าสิบนะครับก็ พามาดูรองเท้าว่าว่าตรงกันไหมนะครับว่าตรงกันไหม
ให้ดูรูปรองเท้าค่ะ
ให้ดูรูปรองเท้าว่าตรงกันไหมนะครับ
แต่ว่ารองเท้าตากับยายไม่ได้เอาลงมาด้วยไม่ได้มาจากเขา
อ่า อืม ปรากฏว่ารองเท้าที่แม่ได้ถ่ายถ่ายไว้ในโทรศัพท์กับรองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ แล้วก็จะมีมีขวดน้ำมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับนักหักกิ่งไม้เล่นทีนี้
คาดว่า
รองเท้าที่ที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่ สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมี มีพฤติกรรมก็คือถอดรองเท้าถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับเป็นคู่อยู่ตลอดไม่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 ติดรองเท้านะครับ
มันสิออกคือ
มันชิดเนาะสิคือมันมีทอดเป็นคู่มันปิดเนาะปิดเนาะเลย
ตอนนี้ ตอนนี้พ่อแม่ครับพ่อแม่ก็ เริ่มยิ้มได้เริ่มเริ่มมีกำลังใจครับ
ความหวังค่ะ
เริ่มมีความหวังเนาะเพราะว่า สามวันที่ผ่านมาเรา เราไม่มีความหวังเราไม่รู้จะจะไปหาที่ไหนนะครับ ก็พึ่งแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ หลายหลายคนช่วยกันนะครับคนที่ยืนอยู่ข้างหลังเป็น เป็นพ่อของของ
เป็นตา
อ่าเป็นตานะครับเป็นตา เป็นตานะครับตากับยาย
คนทั้งหมู่บ้านดีใจมากค่ะ
นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นสาว ครับ
ดีใจคืออันแม่ค่ะแม่ซี่พาไปหมู่บ้าน
ครับ อืม คือวันนี้เรามีเบาะแสนะครับเรามีเรามีเรามีรองเท้า ก็ อย่างน้อยๆนะครับเราอย่างน้อยเราเราเดินขึ้นไปก็มีมีจุดหมายว่าจะไปเจอแน่แน่นอนนะครับเจอรองเท้าเจออะไรก็ได้ตามถูกแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เขา นำสุนัขขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะครับณตอนนี้ก็คือ อย่างน้อยๆก็มีทิศทางที่เดินไปหาเดินไปหาน้องก็ว่าอยู่อยู่ภูเขาลูกไหนนะครับ ก็จะตามเบาะแสได้ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับด้านสื่อทีวีขอบคุณ ช่องทีวีที่ออกข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆช่องนะครับนะครับ ก็จะมีหลายๆช่องที่ที่มาทำข่าวนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ มันมันละมีหินด้วย ค่ะจ้าจ้า
นี่คุณพ่อครับ
ค่ะคุณ
<laughs> คุณพ่อหา
เราเว้า
ไม่ได้หลับได้นอนครับ
เพราะว่าเห็นรองเท้าน้อง